คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรก วี พี ครับ ประจำวันอังคารที่ สาม สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกันเป็นประจำเช่นเคยครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ ตัว วี ไอ พี ของผมครับ บายเสือหนิงครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ถ้าเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีทัศนะครับ มีเทคนิค มีตัวเน้นครับ ตัว วี วี ไอ พี ตัวที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ครับ ให้กับสมาชิกได้ลงทุนกันครับ ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับ ที่ทางตัวผมและในกลุ่มให้ไปครับ ไปดูผลกันเลยครับ ว่าผลการแข่งขันนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ผลที่ให้ไป ครับตัว วี วี พี ครับ ตัวเน้นครับ วี พี ตัวที่หนึ่งก็ทำกำไรกันไปได้ครับ ส่วน วี วี พี สอง ก็ทำกำไรกันไปได้เช่นเคย แต่เราไปพลาดตัว วี วี พี ตัวที่สามครับ แต่ก็เข้าสองตัวครับ พลาดไปหนึ่งตัวครับ ก็ยังพอมีกำไรกัน ส่วน วี พี ของเสือท่านอื่นครับ ก็วินกันทุกคนเลยนะครับ เขียวทั้งแผงครับ วี พี ของผมครับ เสือหนิงครับ เมื่อวานนี้เป็นฟุตบอลออสเตรเลียครับ เอฟ ซี บูไลออนครับ คู่นี้ครึ่งแรกไม่มีประตูครับ แต่ว่าไปยิงกันครึ่งหลังนะครับ สามประตูเลยครับ เป็นเจ้าบ้านชนะ สองประตูต่อหนึ่งครับ ก็ทำกำไรกันไปได้ครับ สำหรับคนที่ติดตามครับ ก็ยินดีกันด้วยครับ วี วี พี ครับ ตัวที่หนึ่งที่สองที่สาม ได้มาจากพวกเราทีมเสือที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ ร่วมกันโหวตครับจากลิสต์ของแอดมินครับ เพื่อมาวิเคราะห์กัน แล้วอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็โหวตครับเพื่อเป็นตัวเน้นครับ ให้กับสมาชิกได้ลงทุนกันครับ ส่วนตัว วี พี ของเสือแต่ละท่านก็ใช้ในการแข่งขันในกลุ่มครับ เพื่อชิงเงินรางวัลในกลุ่มครับ คือเรามีเงินรางวัลครับ คือทุกตัวนั้นคัดกันเต็มที่แน่นอนครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่มก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ถ้าเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็มีฟุตบอลหนึ่งตัวครับ เป็นตัว วี พี ของผมครับ ไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นฟุตบอลตัวไหนลีกไหนครับ เวลาอะไรครับ ไปดูกันเลย ตัว วี พี ผมวันนี้ก็เป็นฟุตบอลครับ เยอรมันลีเจนครับ เตะเวลาเที่ยงคืนครับ ตามเวลาบ้านเราครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับ แวคเกอร์บวกกับเฮาเซนครับ พบกับทีมเยือนครับ ชวายเฟิร์ส ศูนย์ห้า เอฟ ซี ครับ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนนะครับ คู่นี้ราคาเปิดมานะครับ เป็นทีมเยือนครับ มาต่อครึ่งครบลูกครับ จ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดศูนย์ จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ครับ ราคาปัจจุบันขยับลงมาครับ เหลือต่อครึ่งลูกครับ จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ ศูนย์จุดแปดสาม จ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับ ราคาสูงครับ เปิดมาสูงสามครับ จ่ายน้ำฝั่งสูง หนึ่งจุด เออ ขออภัยครับ ศูนย์จุดเก้าสาม จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าสาม เช่นกันครับ ราคาสูงปัจจุบันครับก็ยังสูงสามอยู่ครับ จ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วก็จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับ เจ้าขยับราคาสูง น้ำฝั่งสูงลงเล็กน้อยนะครับ ราคาพูว่าเปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ เสมอ สามจุดเจ็ดห้า และทีมเยือนชนะจ่าย หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ครับ ราคาพูปัจจุบันนะครับ จ่ายเจ้าบ้านชนะที่ สามจุดหกศูนย์ เสมอ สามจุดแปดศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับ ราคาพูนี้การันตีว่ามีประตูแน่นอนครับ ราคาครึ่งลูกแต่ว่า พูเสมอ สามจุดแปดศูนย์ แล้วจ่ายพูบอลต่อชนะที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นี้ เป็นราคาพูที่ว่าการันตีได้ว่าบอลต่อครับเปิดเกมบุกใส่ บอลรองแน่นอนครับของฟุตบอลคืนนี้ครับ เรามาดูผลงานของทั้งคู่นะครับ คู่นี้เปิดลีกมาสี่นัดครับ เจ้าบ้านครับชนะสามนัดเลย แพ้ไปหนึ่งนัดครับ ยิงได้สิบสามประตูเสียสี่ประตูครับ มีเก้าแต้มครับ อยู่อันดับที่ห้าครับ ส่วนทีมเยือนครับ แข่งสี่นัดเช่นกันครับ ชนะสามเสมอหนึ่งครับ ยังไม่แพ้ใครครับ ยิงได้สิบห้าประตูครับ เสียสี่ประตูครับ มีสิบแต้มครับ อยู่อันดับที่สองครับ อันดับที่สองครับ ของทีมเยือนครับ ชวายเฟิร์สครับ คืนนี้เกิดชนะครับ จะขยับ ขึ้นไปที่หนึ่งครับ แซงบาเยิร์นเยาวชนครับ บาเยิร์นตอนนี้มีสิบสองแต้มครับเพื่อเกิด ชวายเฟิร์สชนะก็จะมีสิบสามแต้มครับ ก็แต้มก็จะนำหนึ่งแต้มครับ แรงจูงใจค่อนข้างดีทีเดียวครับ เพราะว่าอันดับหนึ่งนั้น ไล่เลื่อนชั้นนะครับ แรงพอเอาเลื่อนชั้นแค่อันดับเดียวครับ แรงจูงใจค่อนข้างดีทีเดียวครับ ส่วนทีมส่วนเจ้าบ้านครับ ตอนนี้ครับอยู่อันดับที่ห้าครับ ถ้าเกิดชนะนัดนี้ก็ เก้าก็จะเป็นสิบเอ็ดครับ ขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบสองขออภัยขึ้นไปอยู่อันดับที่สองเลยทีเดียว คือแรงจูงใจของทั้งคู่ครับ ดีทั้งคู่ครับ คือต้องการแต้มครับ ใครชนะก็ ขึ้นหัวตารางครับ เจ้าบ้านชนะขึ้นอันดับที่สองครับ ถ้าเกิดทีมเยือนชนะขึ้นที่หนึ่งครับ แต้มแซงอันดับหนึ่งณปัจจุบัน แรงจูงใจนี้ดีทั้งคู่เลยครับ เรามาดูผลงานการเจอกันของทั้งคู่ครับ เจอกันมาทั้งหมดสิบนัดครับ มีประตูหนึ่งแรกครับห้า หกนัดจากสิบนัดครับ แล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็แปดนัดครับ ฝั่งเจ้าบ้านครับสิบนัดหลังสุดครับ มีประตูครึ่งแรกครับแปดนัดจากสิบนัดครับ แล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็เก้านัดจากสิบนัดครับ สถิติดีทีเดียวมาดูฝั่งทีมเยือนครับสิบนัดหลังสุดครับ มีประตูครึ่งแรกครับเจ็ดนัดจากสิบนัดครับ แล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็เจ็ดนัดจากสิบนัดครับ สถิติก็ดีพอใช้ได้ครับ เรามาดูผลงานการทำประตูและเสียประตูครับห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านครับห้านัดครับยิงได้สิบห้าประตูครับเฉลี่ยนัดละสามประตูเสียแปดประตูครับเสียนัดละ หนึ่งจุดหก ประตูครับโอ้โหกองหน้าที่ถือว่าคมมากๆเลยทีเดียวครับกองหลังก็เสียประตูค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนครับห้านัดหลังสุดครับยิงได้ยี่สิบสองประตูครับโอ้โหเสียนัดละ สี่จุดสี่ ประตูเลยทีเดียวกองหน้านี่คมทั้งคู่เลยนะครับแต่กองหลังของเจ้าบ้านครับขออภัยครับของทีมเยือนก็เสียห้าประตูครับเสียนัดละหนึ่งประตู กองหน้าคมกองหลังก็เสียประตู แทบทุกนัดเหมือนกันนะครับสำหรับทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนครับแต่กองหน้าของสองทีมนี้ต้องยอมรับเลยว่าคมกันมากๆครับ คู่นี้ครับคือกองหน้าคมทั้งคู่ครับมาเปิดเกมแรกใส่กันนี้โอกาสมีประตูเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียวครับแล้วกองหลังก็คือเสียประตูทุกนัดเช่นกันครับแต่ว่ากองหลังของเจ้าบ้านนั้นจะเสียประตูมากกว่า คู่นี้เปิดเกมแรกกันครับแน่นอนครับเพราะว่าต้องการแต้มครับเพื่อขึ้นหัวตารางครับผมเลยหยิบคู่นี้ครับมาเป็นคู่ วี พี ของผมครับในการวิเคราะห์ของฟุตบอลคืนนี้เพื่อใช้แข่งในกลุ่มนะครับส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับในกลุ่มมีทัศนะมีเทคนิคครับมีตัวเน้นครับตัว วี วี พี ครับตัวที่หนึ่ง ที่สองที่สามครับให้กับสมาชิกได้ลงทุนกันครับ สำหรับใครที่สนใจครับอย่าลืมนะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเที่ยงคืนมาเรามาลุ้นบอลกันครับ เที่ยงคืนครับฟุตบอลเยอรมันครับซึ่งเป็นตัว วี พี ของผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ